รัฐบาลเบลเยียมสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ปิดเมืองเพื่อไล่ล่าผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการวางระเบิดสนามบินและสถานีรถไฟใต้ดินกลางกรุงบรัสเซลส์เมื่อวานนี้นะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากครับ ฝ่ายความมั่นคงของเบลเยียมเข้าปิดล้อมพื้นที่เขตสกาบีกชานกรุงบรัสเซลส์นะครับเพื่อติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งล่าสุดเนื่องจากสงสัยว่าผู้ร่วมก่อเหตุซึ่งหลบหนีออกมาจากอาคารผู้โดยสารของสนามบินยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ ผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นหนึ่งในบุคคลที่สวมหมวกและปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดของสนามบินนะครับ ขณะที่ผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนตำรวจเชื่อว่าเสียชีวิตจากการระเบิดในสนามบิน ซึ่งจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบวัตถุระเบิดสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบในการทำระเบิดและธงของกลุ่ม ไอ เอส ในอพาร์ตเมนต์ต้องสงสัย สื่อท้องถิ่นเปิดเผยว่าการเข้าปิดล้อมเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสมาจากคนขับรถแท็กซี่ที่เชื่อว่าเป็นผู้ที่รับมือระเบิดไปส่งที่สนามบิน ด้านผู้เชี่ยวชาญปัญหาการก่อการร้ายเชื่อนะครับว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในสถานีรถไฟใต้ดินมาลบีกใกล้กับสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปเป็นการเตรียมการมาแล้วล่วงหน้าก่อนที่นายซาลาอับเดสลามผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนร่วมก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสเมื่อปลายปีที่แล้วจะถูกจับกุมตัวได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่านายอับเดสลามทราบแผนการก่อการร้ายดังกล่าวด้วยหรือไม่หรืออาจเนื่องมาจากผู้สมรู้ร่วมคิดชิงลงมือก่อเหตุก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจพบวัตถุระเบิดและธงของ ไอ เอส ในอพาร์ตเมนต์ที่ปิดล้อม ซึ่งเข้าจับกุมนายอับเดสลาม แม้ว่าทาง ไอ เอส จะออกแถลงการระบุว่าได้ส่งนักรบใส่เสื้อบรรจุระเบิดฆ่าตัวตายพร้อมกับนำวัตถุระเบิดและปืนบุกเข้าโจมตีสนามบินและสถานีรถไฟใต้ดินในเบลเยียม แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยืนยันนะครับว่าผู้ก่อเหตุจุดระเบิดฆ่าตัวตายพร้อมกับเสื้อบรรจุระเบิดด้วยหรือไม่ เนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ต้องสงสัยเข็นรถเข็นพร้อมกับกระเป๋าอยู่ภายในสนามบิน โดยพยานในที่เกิดเหตุระบุว่าผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากในอาคารสนามบินส่วนใหญ่มีบาดแผลช่วงที่ขานะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าเป็นการระเบิดในระดับต่ำใกล้กับพื้นของสนามบิน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อการร้ายสองคนซึ่งสวมถุงมือสีดำที่มือซ้ายเพียงข้างเดียวทำการจุดระเบิดที่น่าจะซุกซ่อนอยู่ในถุงมือ จนทำให้กระเป๋าที่เข็นมาด้วยเกิดระเบิดและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ขณะที่ชายสวมหมวกซึ่งไม่สวมถุงมือนั้นหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุและทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งไล่ล่าตัวอยู่ในขณะนี้ครับ